สนับสนุนรายการโดย บางจาก พัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
บริษัท UAC Global จำกัดมหาชน ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะความไม่สงบในตะวันออกกลางนะคะกดดันให้ราคาน้ำมันดิบนั้นพุ่งทะยานสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะและนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเขาก็โยกเงินไปลงทุนไปถือครองในสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงนั่นก็คือทองคำค่ะทองรูปพรรณในประเทศไทยนะคะไปแตะบาทละ 42,000 นะคะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทองคำในตลาดโลกนะคะพุ่งขึ้นไปเกือบ 2,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะหลายปัจจัยค่ะที่ทำให้ทองคำนั้นพุ่งทะยานสูงขึ้น 1. ความไม่สงบในตะวันออกกลาง 2. แนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดดอกเบี้ยลงนะคะในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ทำให้กองทุนต่างๆนะคะนักลงทุนโยกเงินมาลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าและมีความมั่นคงนั่นเองค่ะและ 3. อัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะเริ่มอ่อนค่าลงและผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะคะหรือว่าบอนด์ยิลด์เนี่ยปรับตัวลดลงก็ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้มีการไปลงทุนในทองคำมากยิ่งขึ้นค่ะและ 4. การที่ธนาคารกลางประเทศขนาดใหญ่หลายๆแห่งนะคะโดยเฉพาะจีนยังคงเดินหน้าทยอยซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้ราคาทองคำนั้นทะยานสูงขึ้นค่ะ
ตอนนี้เรื่องของตะวันออกกลางก็ดี แล้วก็เรื่องของ fund flow ของสหรัฐ ซึ่ง fund flow เนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักๆ อีกอันหนึ่งที่ทำให้สินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบ แล้วก็ทองคำจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ครับ ทองคำเนี่ยถือว่าเป็น safe haven นะครับ ก็คือถ้าสงครามมันระอุขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยคนก็ตื่นตระหนกก็อยากที่จะถอนเงินไปลงทุนในทองคำมากขึ้นครับ
ดูเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยมากที่สุดณนาทีนี้
ถูกต้องครับ เวลาเขาลงทุนไม่ว่าสินทรัพย์ต่างๆ เขาจะคาดการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมครับว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหรือเฟดเนี่ยอาจจะปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงประมาณช่วงปลายไตรมาส 2แต่นักลงทุนเนี่ยเขา ลงทุนเขาก็โยกย้ายขายพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐมาลงทุนในสินทรัพย์อื่น ก็เราจะเห็นช่วงนี้ก็ทองคำปรับระดับราคาขึ้นมา อันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
กองทุนต่างๆก็ต้องแสวงหาการลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ ดีที่สุดก็มีการโยกย้ายเงินจากพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็มาอยู่ในรูปของทองคำมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำมีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะขึ้นลงในแต่ละวันนี้ขึ้นแรงลงแรงเช่นกันนะคะการลงทุนในช่วงเวลานี้ก็มีความเสี่ยงนะคะสำหรับทองคำแต่นักวิเคราะห์นะคะก็ยังคาดการณ์ว่าจะได้เห็นราคาทองคำที่บาทละ 45,000 บาทค่ะจึงมีแรงซื้อเข้ามาในทองคำอย่างต่อเนื่องนะคะ ไปดูโครงการดีๆกันบ้างค่ะท่านผู้ชมน้ำมันพืชใช้แล้วไม่ทิ้งนะคะนำมาขายที่สถานีบริการน้ำมันบางจากนะคะเห็นราคารับซื้อแล้วเนี่ยต้องรีบมาบอกเลยเขารับซื้อน้ำมันพืชใช้แล้วนะคะกิโลกรัมละ20 บาทค่ะตอนนี้นะคะก็เปิดรับซื้อกันที่162 สถานีบริการน้ำมันบางจากนั่นเองค่ะยกตัวอย่างนะท่านผู้ชมร้านขายปาท่องโก๋ร้านขายอาหารซื้อน้ำมันพืชมาใช้ทอดใช้ปรุงอาหารใช้เสร็จแล้วเนี่ยเก็บน้ำมันพืชเหล่านั้นนะคะมาขายที่ปั๊มบางจากได้เงินกลับไปกิโลกรัมละ20 บาททีเดียวค่ะซึ่งน้ำมันพืชเหล่านั้นบางจากเอาไปทำอะไรเขานำไปทำน้ำมันอากาศยานยั่งยืนบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเพิ่มจุดรับซื้อน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วในสถานีบริการน้ำมันบางจากเป็น 162 แห่งทั่วประเทศตั้งแต่ 16 เมษายนเป็นต้นไปค่ะโดยรับซื้อในกิโลกรัมละ 20 บาทซึ่งราคานั้นอาจจะมีการปรับขึ้นปรับลงตามกลไกตลาดน้ำมันพืชค่ะแล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนนั้นรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการไม่ทิ้งน้ำมันที่ใช้แล้วลงสู่พื้นที่สาธารณะนำน้ำมันที่ใช้แล้วมาขายในโครงการทอดไม่ทิ้งนำไปผลิตน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือแซฟ 162 สถานีบริการน้ำมันบางจากนะคะปั๊มไหนรับซื้อบ้างก็ตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ของบางจากค่ะ นอกจากที่จะนำน้ำมันพืชใช้แล้วนะคะมาขายที่สถานีบริการน้ำมันบางจาก 162 แห่งแล้วยังมีโครงการไปรับซื้อน้ำมันพืชใช้แล้วถึงบริษัทถึงร้านค้าเลยนะคะเพื่อนำมาทำน้ำมันอากาศยานยั่งยืนค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันกำลังตั้งใจทอดกล้วยแขกอยู่เลยค่ะและน้ำมันที่ทอดเนี่ยนะคะเอาไปไหน ไม่ทอดซ้ำค่ะนำมาผลิตเป็นน้ำมันเครื่องบินยั่งยืนได้ ไม่ทอดซ้ำบางจากเขาจับมือกับกรมอนามัยร่วมกันรณรงค์นะคะให้ผู้ประกอบการธุรกิจอาหารไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำค่ะโดยบางจากเนี่ยเขาจะรับซื้อน้ำมันที่ทอดแล้วไปทำเป็นน้ำมันอากาศยานยั่งยืนกำลังเป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมการบินโลกเลยค่ะ คุณธรรมรัตน์ประยูรสุขรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจโรงกลั่นและการค้าน้ำมันบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนประธานบริษัท BSGF จำกัดและแพทย์หญิงอัชลานิธิอภิญญาสกุลอธิบดีกรมอนามัยร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการไม่ทอดซ้ำเพื่อสร้างมาตรฐานให้ผู้ประกอบการในการใช้น้ำมันปรุงอาหารอย่างมีคุณภาพปลอดภัยคำนึงถึงสุขภาพผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม น้ำมันที่ไม่ทอดซ้ำจะถูกนำไปผลิตเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือแซฟ
โครงการไม่ทอดซ้ำเนี่ยนะครับก็เป็นการเน้นย้ำนะครับในเรื่องของสุขภาพประชาชนเป็นหลัก แล้วก็เอาน้ำมันที่ไม่ทอดซ้ำเนี่ยเราก็นำมาผลิตเป็นน้ำมันอากาศยานยั่งยืนเราคาดว่านะครับโรงงานนี้จะเสร็จเดือนมีนาคมปีหน้ากำลังการผลิตของบางจากนี่อยู่ที่1ล้านลิตร SAF เป็นน้ำมันที่สามารถใช้ทดแทนน้ำมันเครื่องบินจากฟอสซิลได้ถึง 100%
ตามกติกาโลกเนี่ยมันจะมีการบังคับให้ใช้มากน้อยแค่ไหนเมื่อไรยังไง
ปี 2025 นะครับตัว ICAO ระบุว่าต้องมีการเติมน้ำมัน SAF เป็นส่วนผสมนะครับเข้าไปในน้ำมันเครื่องบินเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อย 2%
แรงจูงใจที่จะให้ร้านค้าเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกไม่ทอดซ้ำเนี่ยบางจากมีแรงจูงใจอะไรให้เขา
มีตั้งแต่การให้ความรู้ว่าการทอดซ้ำเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง หลังจากโรงงานใกล้เสร็จเนี่ยนะครับจะมีกลไกราคา น้ำมันใหม่กับน้ำมันที่ทอดแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีราคาที่ไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็จะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ร้านค้าต่างๆนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ใช้น้ำมันซ้ำน้ำมันใช้แล้วมาขายเรา 6 เดือนขึ้นไป เราก็จะขอกรมอนามัยให้ตาสัญลักษณ์ไม่ทอดซ้ำ
มีประชาชนอยากจะมีน้ำมันใช้แล้วเนี่ยมาขาย
บางจากมีการขยายเครือข่ายด้วยตัวสถานีบริการของบางจากนะครับ162 แห่งนะครับทั่วประเทศไทยนะครับเรามีบุคลากรที่อยู่ในกระบวนการจัดเก็บน้ำมันใช้แล้วทั้งหมดเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยกว่า 1,000 คน
ร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการไม่ทอดซ้ำมองว่าเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพผู้บริโภคและรักโลกด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะคุณชายหมูกรอบนะคะเขาก็เข้าโครงการไม่ทอดซ้ำด้วยคุณอาร์ตคะมองโครงการยังไงบ้าง
ครับผม ครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นหมูกรอบรักสุขภาพครับ ตอนนี้กลายเป็นหมูกรอบรักโลกด้วยฮะตอนนี้
รักโลกด้วยดูแลสิ่งแวดล้อม
<laughs> ครับ ใช่ครับ ผมว่าเป็นโครงการดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรื่องมลภาวะในโลกอะครับ มันต้องช่วยกันทุกคนละ
ไม่ทอดซ้ำแล้วก็เอามาขาย
ได้ตังค์ด้วยกลับไปซื้อน้ำมันใหม่ แล้วก็อาหารก็ไม่ดราม่าด้วยว่าแบบใช้น้ำมันเครื่องทอดเหรอ หรือใช้น้ำมันดำทอดเหรอ จะก่อสารมะเร็งไหมอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น ในวันหนึ่งต้องเปลี่ยน2ครั้งด้วยครับ
เพื่อให้น้ำมันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน
ใช่ครับ เวลาการทอดซ้ำเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นโดยทวีคูณมันอันตรายต่อสุขภาพมาก
ร้านค้าต่างๆทั้งประเทศเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อนำน้ำมันเนี่ยไปทำน้ำมันเครื่องบินยั่งยืน
ใช่ครับ น้ำมันเครื่องบินใช่แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วย
เริ่มต้นเลยเนี่ยเราเริ่มโครงการทอดไม่ทิ้งกับทางบางจากก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเราเข้าร่วมโครงการโดยการขายน้ำมันให้กับทางบางจากนะคะจากทั้งโรงงานอาหารแล้วก็สาขาร้านอาหารที่มีการใช้ครัวเนี่ย158 จุดนะคะตั้งแต่ร่วมโครงการมาเนี่ย5 เดือนกว่านะคะเรามีการส่งต่อน้ำมันให้กับทางบางจากเนี่ย128 ตันแล้วนะคะซึ่ง
128 ตัน
ใช่เพื่อให้นำไปผลิตเป็นน้ำมันอากาศยานต้องบอกว่า S&P เนี่ยก็มีเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจทางด้านความยั่งยืนเช่นกันการมีพันธมิตรที่ทำเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะเราก็เลยมีความยินดีมากๆที่จะทำโครงการนี้ร่วมกันค่ะ
ท่านผู้ชมคะน้ำมันพืชใช้แล้วที่บางจากรวบรวมทุกวันนี้นะคะก็จะส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะแล้วในมีนาคมปีหน้าปี 2568 นะคะโรงกลั่นน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือว่าแซฟนะคะของบางจากก็จะเสร็จลงค่ะและวันนั้นล่ะค่ะประเทศไทยจะสามารถกลั่นน้ำมันอากาศยานยั่งยืนได้นะคะแล้วก็เป็นโรงกลั่นน้ำมันอากาศยานยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ โครงการนี้จะส่งต่อสุขภาพที่ดีสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG Economy สร้างสังคมคาร์บอนต่ำร่วมลดโลกร้อนและสร้างโลกที่ยั่งยืนค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดย 63 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy 45 ปีปตท. จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เอโกกรุ๊ปเราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต ดิฉันอยู่ที่เกาะพระทองเกาะที่ใหญ่ที่สุดที่จังหวัดพังงานะคะห่างจากฝั่งประมาณ2 กิโลเมตรค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยบนเกาะนี้เนี่ยเขาไม่มีไฟฟ้าใช้ชาวบ้านเนี่ยใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์บางบ้านก็ปั่นไฟใช้เองนะคะใช้น้ำมันดีเซลในการปั่นไฟต้นทุนค่าไฟก็หน่วยละประมาณ30 บาทค่ะแต่วันนี้ชาวบ้าน175 หลังคาเรือนบนเกาะมีไฟฟ้าใช้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะค่าไฟหน่วยละ 4 บาทต้นๆเหมือนค่าไฟบนฝั่งเลยค่ะจากการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลากสายเคเบิลนำไฟฟ้าจากฝั่งขึ้นมายังเกาะพระทองค่ะเราไปเที่ยวไปดูความสุขของชาวบ้านบนเกาะนี้กันค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขยายเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้าบนเกาะพระทองจังหวัดพังงาด้วยการวางระบบเคเบิลใต้น้ำ 33 kV จากท่าเทียบเรือทุ่งละอองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาถึงท่าเทียบเรือทุ่งดาบและสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูง 24 วงจรกิโลเมตรระบบจำหน่ายแรงต่ำ 12 วงจรกิโลเมตรพร้อมติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้า 5 เครื่องและติดตั้งมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ให้ประชาชนที่หมู่บ้านแป๊ะโย้ยและหมู่บ้านปากจกรวมทั้งสิ้น 175 ครัวเรือนเพื่อให้ชาวบ้านที่เกาะพระทองมีไฟฟ้าใช้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้จัดการคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำไฟฟ้ามาที่เกาะพระทองแบบนี้เนี่ยใช้กันกี่ครัวเรือนมากน้อยแค่ไหนคะ
ที่ใช้ในเกาะพระทอง 175 ครัวเรือนครับ
ที่เราเดินสายนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
สายแรงต่ำเนี่ย3วงจรกิโลเมตรครับ ส่วนแรงสูงเนี่ย24 วงจรกิโลเมตรครับ
สิ่งที่ชาวบ้านได้นี่เป็นยังไงบ้าง
มีไฟฟ้าใช้ครบทุกหลังคาเรือนแล้วก็มีความสุขในการใช้ไฟ
แล้วเราแนะนำการใช้ไฟอย่างปลอดภัยให้เขาอย่างไรบ้างคะ
มีสายดินหมดทุกบ้านครับ ผมได้คุยกับผู้รับเหมา แนะนำว่าให้ติดตั้งสายดินให้หมดเพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าช็อตครับผม
มีไฟฟ้าใช้อย่างมีความสุขและปลอดภัยด้วย
ครับผม
โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีการลดค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายจากเดือนหนึ่ง3-4 พันก็ประมาณเดือนหนึ่ง400-500หรือเมื่อก่อนก็ต้องปั่นไฟกันนะคะจันจากดีเซลหน่วยละ30 บาทอะค่ะ
30 บาท
ค่ะ
โอ้ยพอเวลามีไฟฟ้ามาแบบนี้แล้วเนี่ย
หน่วยละ4 บาท
ได้เห็นชาวบ้านที่นี่เนี่ยมีถังน้ำแข็งเต็มหมดเลยอะ
ต้องมีค่ะเมื่อก่อนใช้แช่อาหารแทนตู้เย็น แล้วตอนนี้มีไฟฟ้าแล้ว แต่ละบ้านก็มีตู้แช่ตู้เย็น ค่าใช้จ่ายมันก็ลดลงเยอะอะค่ะ
เมื่อก่อนใช้ไฟปั่นครับประมาณสัก6:30ถึง 3 ทุ่มครึ่งก็ปิดแล้วครับยูนิตหนึ่งประมาณ30กว่าบาทครับและตอนนี้ก็คือว่าใช้ไฟฟ้าแล้วครับหน่วยละ4 บาทสบายใจเด็กนักเรียนก็การทำการบ้านอะไรก็สะดวกขึ้น
เรื่องของวัคซีนนะคะที่ให้กับเด็ก 0-5 ปีค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยจะไม่มีตู้เย็นในการเก็บวัคซีนนะคะ เด็กเนี่ยจะไปรับรพสตบนฝั่ง ต่อไปเนี่ยทางรพสตกบทนะคะ จะมีตู้เย็นเก็บวัคซีนนะคะ เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคให้กับเด็กค่ะ
ก็ใช้ไฟปั่นครับ เราใช้ไฟปั่นมาตลอดตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับ
แล้วหลังจากที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำไฟฟ้ามาบนเกาะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีเยอะครับ ดีใจมากครับ ดีใจมากๆเลยครับเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวเวลาอยู่ที่ห้องเขาก็มีพัดลมใช้นอนสบาย
PEA เราลงทุนประมาณ 100 ล้านนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้มีไฟฟ้าใช้ที่เกาะพระทอง ถ้าเทียบกับการลงทุนต่อครัวเรือนก็ ถือว่าเป็นการลงทุนค่อนข้างสูง แต่ว่าคงคิดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าเป็นภารกิจของ PEA เราตามนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงมหาดไทย ที่ต้องการให้ PEA เรานำพลังงานไปให้กับพี่น้องประชาชน ได้มีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึงทุกครัวเรือน ประชาชนมีความสุขอย่างแน่นอน การประกอบอาชีพต้นทุนถูกกว่าเดิมในอดีตที่ผ่านมาครับ
ท่านผู้ชมคะมีกระแสไฟฟ้าใช้บนเกาะนะคะชาวบ้านมีความสุขลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานด้านไฟฟ้าคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดย 63 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy
ที่ EV Station Plus เรา plus ความสุขเพื่อคุณสะดวก ชาร์จง่าย พร้อมชาร์จทั่วไทย มั่นใจชาร์จ EV Station Plus
งานอาเซียน Sustainable Energy Week 2024 ท่านผู้ชมคะแบตเตอรี่เป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและระบบกักเก็บพลังงาน Battery Energy Storage System หรือว่า BESS ตลาดยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะคะเติบโตอย่างก้าวกระโดดเป็นแรงดึงดูดให้ผู้ผลิตแบตเตอรี่จากประเทศจีนสนใจลงทุนผลิตเซลล์แบตเตอรี่ในประเทศไทยค่ะและก็คาดว่าจะเกิดเงินลงทุนนะคะกว่า 30,000 ล้านบาท โดยเลขาธิการ BOI บอกว่าจากการนำคณะเดินทางไปพบกับผู้บริหารของบริษัทผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำระดับโลกที่ประเทศจีน 7 รายได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลขาธิการ BOI เชื่อว่าภายใน 2 ปีข้างหน้าประเทศไทยจะมีโรงงานผลิตเซลล์แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เกิดขึ้นซึ่งจะเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะช่วยเติมเต็ม supply chain และทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในไทยมีฐานที่มั่นคงในระยะยาว ประเทศไทยมีมาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อผลิตแบตเตอรี่ระดับเซลล์สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าและระบบกักเก็บพลังงานโดยมีสิทธิประโยชน์แก่ผู้ลงทุนที่สำคัญต่อการตัดสินใจลงทุนค่ะอย่างเช่น 1. ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 2. ยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรและวัตถุดิบนะคะและ 3. เงินสนับสนุนจากกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันค่ะ ไปที่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO Group กันค่ะ EGCO Group แต่งตั้งดร.จิราพรสิริธรรมเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่มีผล 1 พฤษภาคมปีนี้ค่ะซึ่งจะมาแทนคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ซึ่งไปเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ดร.จิราพรเคยดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการธุรกิจเกี่ยวเนื่องกฟผ.มีความชำนาญและประสบการณ์ในธุรกิจไฟฟ้าและนวัตกรรมพลังงานตลอดจนการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจมาอย่างยาวนานดร.จิราพรจะสานต่อการดำเนินธุรกิจของ EGCO Group ตามทิศทาง Cleaner Smarter and Stronger to Drive Sustainable Growth โดยมุ่งเน้นการลงทุนและเดินเครื่องโรงไฟฟ้าคุณภาพสูงที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงซึ่งสนับสนุนเป้าหมายการเปลี่ยนผ่านพลังงานไปสู่การใช้พลังงานสะอาดรวมทั้งการขยายพอร์ตโฟลิโอพลังงานหมุนเวียนให้เพิ่มขึ้นเป็น 30% ภายในปี 2573 ค่ะ ไปดูการสร้างความมั่นคงด้านอาหารอย่างยั่งยืนกันค่ะไปที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารจากพื้นที่ว่างเปล่านะคะเขาแปลงเป็นโคกหนองนาในจวนจากการต่อยอดการพัฒนาพื้นที่และการบริหารจัดการน้ำสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อความมั่นคงทางอาหารพื้นที่แห่งความยั่งยืนมุ่งมั่นเป็นต้นแบบให้ประชาชนได้ทำให้เกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ คุณวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารบอกว่ามุกดาหารได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยการสืบสานรักษาและต่อยอดสู่การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตามทฤษฎีใหม่สู่การพัฒนาพื้นที่โคกหนองนารวมทั้งการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและทางนี้มีผลผู้คนรักกันมีการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่มาทำเกษตรกรรมเกิดให้เป็นโครงการแล้งนี้ต้องมีน้ำซึ่งเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืนโดยการนำน้ำจากแม่น้ำโขงที่อยู่ห่างออกไป 1 กิโลเมตรนำมาพักไว้ที่บ่อพักน้ำในพื้นที่จวนผู้ว่าเพื่อใช้ทางการเกษตรเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องประชาชนและเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ติดแม่น้ำโขงสามารถนำพลังงานแสงอาทิตย์มาสูบน้ำขึ้นมาใช้ทางการเกษตรค่ะสิ่งที่สำคัญในการดำเนินโครงการโคกหนองนาในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะลำดับต่อไปก็คือ การต่อยอดและขยายผลผลิตจากโครงการนะคะก้าวสู่การจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ขยายโอกาส โครงการนี้นะคะตั้งใจจะเป็นต้นแบบให้ประชาชนและเกษตรกรเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำไปประยุกต์ใช้ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความมั่นคงด้านอาหาร ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดตามแนวทางหมู่บ้านยั่งยืน หรือ Sustainable Village นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะ และฝากกดติดตาม TikTok สร้อยฟ้าพลังงานด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.